อย่างแรกครับได้ยินแล้ว นี่ครับ ขนาดยังไม่ได้เบิ้ลเท่าไหร่นะครับ ครับผมคลิปนี้ เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับผมก็ ตัวนี้ครับลูกค้าบอกว่ามีเสียงดังนะครับเวลาขับขี่เสียง ที่ตัว ด้านหน้าเนาะ ชุด ชุดสีเขานะครับ ก็ เวลาขับขี่เวลาเบิ้ลมันมีเสียงครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งอ่าอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลดูเนาะว่า มันดังตรงไหนบ้าง หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ ครับอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับว่า จะแก้แบบไหนนะครับแล้วก็ จะแก้อะไรยังไงได้บ้างครับแต่ที่แน่ๆนะครับเท่าที่ผมลอง เอ่อใช้มือเขย่าดูก็นี่นะครับ เหมือนเอ่อ เหมือนว่าตัวเอ่อ เขาเรียกอะไรหน้ากากนะครับหน้ากากหน้าหรือหน้ากากหลังตัวนี้นี่ มันหลวมนะครับเนี่ย โยกขยับได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารื้อตัว ชุดหน้ากากออกมาดูครับว่า มัน เป็นที่อะไรนะครับมีส่วนไหนที่บ้างครับที่หลวมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมในอันดับแรกที่เราจะถอดออกนะครับก็คือเป็นตัวกระจกนะครับกระจกมองหลัง นี่นะครับทั้งสองข้างครับ ให้เพื่อนๆทำการหมุน ตัวเบอร์สิบสี่ตัวด้านล่างนะครับมันจะมีด้านบนกับด้านล่างครับ ให้เพื่อนถอดตัวด้านล่างนะครับใช้เบอร์สิบสี่ที่มัน ติดมากับรถก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันอยู่ที่ร้านนะครับก็ไม่รู้ของใครนะครับ ครับก็ทำการขันออกมาทั้งสองฝั่งเลยครับก็นี่นะครับถอดออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ น็อตตัวด้านบนนะครับที่มันเอ่อเป็นตัวยาวๆคือ ตัวด้านล่างตัวนี้จะเป็นฐานครับส่วนด้านบนตัวนี้ที่เป็นออกทองๆนะครับคือมันเป็น ตัวล็อกนะครับล็อกตัวมุมมองของกระจกนะครับ ก็ให้เราทำการหมุนตัวด้านล่างนะครับมันจะง่ายมันก็จะออกมาแบบนี้เวลาเราขันก็ ขันใช้ประแจขันล็อกตัวด้านล่างก็คือจบครับไม่ต้องไปตั้ง ระยะการมองของตัวกระจกนะครับก็ ทีนี้ก็ทำการ ถอดตัวชิวออกก่อนนะครับ อ่ะนี่ครับหลังจากที่เราทำการถอดตัวเอ่อ จะเรียกครอบไฟหน้าก็ได้นะหรือเรียกชิวอะไรแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนเรียกเลยนะครับแต่ตอนนี้ ก็ถอดออกไปแล้วนี่ครับมันก็จะมีอ่า ตัวกิ๊บล็อกพลาสติกนะครับสามตัวนะครับนี่ครอบไว้ประมาณนี้นี่ หนึ่งรูตรงนี้สองแล้วก็สามตรงนี้นะครับเขาจะอยู่แบบนี้ก็ สำหรับส่วนตัวผมที่ผมทำเมื่อกี้นี้ผมก็ใช้ มือทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็สอดมาตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็สอดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ดึงขึ้นพร้อมกันครับแต่ต้องใช้แรงหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวหักนะ เพราะโดยเพราะว่าโดยส่วนตัวเมื่อกี้นี้ผมก็ดึงแรงอยู่เหมือนกันครับก็คิดว่าจะหักนะที่แรก ก็ได้อยู่นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้ครับก็ทีนี้พอเราถอดตัว ครอบไฟหน้าออกแล้วนะครับก็มันจะเห็นน็อตอยู่นี่ครับตัวเป็นตัวตัวนี้เป็นหัวแฉก น่าจะเป็นเกลียวปล่อยนะครับแต่มันเป็นเกลียวใหญ่ที่เอ่อเกลียวปล่อยที่ใหญ่นะคิดว่าเนาะก็ประมาณนี้นี่ครับถอดตัวนี้ออกหนึ่งตัวสองตัวครับ แล้วก็จะมีเอ่อน็อต อ่าตรงด้านล่างนะครับนี่ หนึ่ง สองแล้วก็ฝั่งนั้นก็น่าจะเหมือนกันนะครับก็จะมีอีก หนึ่งหนึ่งตรงนี้นี่ นี่สองฝั่งละสองนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลัง อ่าไม่มีนะครับไม่มีเหมือนของพวกเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวนี้ไม่มี ครับก็เดี๋ยวไปรื้อ เอ่อขันน็อตออกมาเดี๋ยว มาดูว่าหลังจากที่ขันน็อตแล้วมันจะดึงออก ง่ายไหมหรือว่ามันต้องถอดตัวเอ่อ เอ่อครอบตัวกรองออกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นครอบกรองนะครับตรงนี้ก็จะต้องถอดตัว ตะกร้าหน้าด้วยนะครับแต่ตัวนี้ ผมจะลองแบบที่ยังไม่ถอดออกดูนะครับว่ามันจะ งัด แงะง่ายไหมหรือว่า เอ่อมันจะเสียหายของลูกค้าตัวนี้มันก็ต้องระมัดระวังด้วยครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ทำการขันน็อตออกมาทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ แล้วเอ่อ ที่มันจะยากหน่อยก็จะเป็นวิธีเอ่องัดแงะนะครับแต่ตอนนี้ด้านบนสองตัวนี้ยังไม่ได้ถอดนะครับ แต่ พอถอดออกมาแล้วมันจะยากตรงที่เราต้องงัดตัวหน้ากากออกมานะครับ มันจะมีล็อกอยู่ เอ่อสองตัวนะครับสองฝั่งมันจะเป็น เอ่อเป็นเดือยที่พัดเอ่อพลาสติกนะครับที่มันเป็นของตัวหน้ากากหน้ากากนะครับ เอ่อมันจะเป็นรู เอ่อตัวหน้ากากหลังจะเป็นรูนะครับ เป็นรูรับแล้วตัวนี้มันจะเป็นเดือยลงมานะครับมันไว้ล็อกกับตัว ด้านหลังนะครับมันจะมีสองฝั่งอยู่ตอนแถวนี้ครับนี่หนึ่งตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวนะครับแล้วมันก็จะมีเหลี่ยม งัดยากอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็ ส่วนตัวแล้วบางคนก็จะใช้เป็นไขควงแบนผมก็เคยใช้นะครับแต่เราก็ต้องแหย่ให้มันถูก ถูกที่นะครับที่มันจะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวพลาสติกที่ แข็งๆที่เขาไว้ใช้ งัด งัดอ่าพวก อ่า คอนโซลรถยนต์นะครับ ตัวนี้มันผมก็สั่งมาในพวก เว็บร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะ ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ ก็ ลองหามาใช้อ่าใช้ดูได้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยครับ ก็นะครับนี่นะครับ ผมก็ลอง งัด แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนี่นะครับ มันก็หลุดออกมาแบบนี้ได้เลย เพราะมันจะมาชนกับตัวที่มันผมบอกว่ามันเป็นเดือยพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆงัดแงะด้านล่างนะครับทีนี้ เพราะว่าด้านบนก็น่าจะเสร็จหมดแล้ว ด้านล่างก็น่าจะไม่ยากครับ ไม่ค่อยมีล็อกนะครับ มันเพราะมันเป็นน็อตยึดนะครับ จะยากแค่ด้านบนนะครับ มันจะมีตรงนี้ มันจะมีเดือย ครับผมตอนนี้ผมก็เจอปัญหาฝั่งนี้นะครับ มันจะงัดยากนิดหน่อยนะครับ นี่นะ ตอนนี้ด้านข้างออกแล้วนะครับ แต่ ตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ยังไม่ออกนะครับ ตรงนี้ ก็ผมก็เลยลองอ่าส่องดูนะครับ ตอนนี้ มันจะมีเดือยล็อกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับนี่ ก็ กล้องไม่โฟกัสให้นะ ก็ลองดูนะครับ มันจะอยู่ ตรงที่เป็นปลั๊กเสียบตัวสวิตช์สตาร์ทมือนะครับ ก็หาอะไรงัด เดือยมันครับ งัดเบาๆครับ ไม่ต้องงัดแรง นี่ออกแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่เขาจะเป็นเดือยแบบนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็จะมีด้านล่างไปล็อกแบบนี้ นี่นะครับ ก็ออกเรียบร้อยครับ ทีนี้ ครับประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็ค่อยๆงัดออกนะครับ ครับ พอเรางัดออกมานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ถอดตัว ครอบตัวที่เป็น ครอบกรองไว้ด้านหน้านะครับ ผมไม่ได้ถอดนะครับ เพราะว่าผมใช้นิ้วดันนะครับ พอเรางัดออกมาเล็กน้อยนะครับ นี่งัดออกมาเล็กน้อยแล้วก็ใช้นิ้ว ใช้มืองัดนะครับ งัดตัวหน้ากากไฟ งัดขึ้นด้านบนแบบนี้ครับนี่ ก็ทีนี้ก็จะใช้ มือประคองไว้นะครับ เห็นไหม ถ้างั้นเดี๋ยวชุดสีลูกค้าจะลายนะครับ ครับประมาณนี้ครับผม ครับผมก็พอเลือกมาก็เจอสาเหตุเรียบร้อยครับผมก็ นี่นะครับน็อตตัวยึดตัวนี้เขาคลายออกนะครับ นี่นะ นี่เห็นไหม ขยับได้นี่ มันคลายนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะลองขันครับ อ่ะปรากฏว่าขันได้จริงครับ อ่ะทีนี้จับไว้แน่นนะครับ นี่ก็ลองสตาร์ทดูครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ แต่ยังไงผมก็จะทำการหมุนออกมาก่อนนะครับ คลายน็อตออกมาก่อนแล้วก็จะใช้น้ำยาอ่าล็อกเกลียวนะครับ หรือน้ำยากันคลายก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ หยอดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยขัน มันจะอยู่แน่นนะครับ ขันได้แน่นขึ้นนะครับ จะล็อกล็อกเกลียวได้ จะเอ่อเกลียวเขาจะไม่คลายนะครับ ก็ปัญหานี้ก็คือจบไปนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับผม ครับก็นี่นะครับ ก็ทำการประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็สตาร์ทดูเท่าที่ขี่ดูนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เงียบแล้วครับนี่นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงเหลืออีกจุดเดียวนะครับ คืออ่าตรงคอนตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมนี่นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ แต่ผมก็ยังสามารถทำให้ไม่ได้นะ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อมันไม่มีตัวกาวสองหน้านะครับ ที่มันเอ่อไม่ใช่กาวสองหน้าเอ่อมันเป็นกาวฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นยางอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้สั่งมา ก็รอไปก่อนครับตรงนี้ ก็ถ้าใครเป็นแบบนี้ก็อย่าลืมดูตรงนี้ได้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมอเตอร์ซิ่งด้วยครับ